ดีค่ะ มีตู้มาสะดวกสบายกับการกดใช้
ชอบในส่วนของมีคูปองส่วนลดอะครับในแอป
มันสะดวกสบายในการกดน้ำหรือว่ากดขนมกิน
มีส่วนลดให้กับพนักงานเวลาซื้อของอะค่ะ
เป็นสมาชิกแอปมาประมาณ 1 เดือนค่ะ ดีค่ะ มีตู้มาสะดวกสบายกับการกดใช้ แล้วก็เวลาที่มันมีแอปมาในบางอย่างอ่ะ มันจะมี point ที่ใช้ในการลดได้
มากดนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในออฟฟิศนะครับ หลังจากพักทานข้าวแล้วก็สามารถเดินมากดได้เลยครับ ไม่ต้องออกไปหาซื้อของกินข้างนอกครับ ชอบในส่วนของมีคูปองส่วนลดนะครับในแอป เพื่อสะสมคะแนนด้วยครับ
รู้สึกดีค่ะ รู้สึกโอเคค่ะ มันสะดวกสบายในการกดน้ำหรือว่ากดขนมกิน
ทางแถวออฟฟิศอะค่ะมันหาซื้อของกินยากอะค่ะแล้วพอมีตู้เข้ามาก็เลยทำให้การซื้อของกินมันง่ายขึ้นนะคะมีแอปพลิเคชันแล้วเข้าถึงง่ายค่ะ
บริษัทของเราเนาะมันไม่ได้อยู่ใกล้แบบว่าร้านสะดวกซื้อเองค่ะ เวลาเราอยากจะดื่มอะไรอยากจะกินน้ำอะไรเราก็เดินมาได้รวมถึงขนมเนี้ยค่ะ เดินได้มาตลอดเลย ก็รู้สึกว่าสะดวกสบายเนาะไม่ต้องแบบเดินทางไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าดีนะคะ มีแต้มสะสมมีส่วนลดให้กับพนักงานเวลาซื้อของอะค่ะ
ปกติออฟฟิศเราหาของกินยากมากค่ะ พอมีเข้ามาปุ๊บ ดูสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ พอมีแอปใช่ไหมคะ มันจะได้รับส่วนลดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกแบบว่าสบายกระเป๋าอยู่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนัทนะคะนภัสนันหงห้อม เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการค่ะ เป็นคนดูแลในเรื่องตู้กดน้ำที่นี่นะคะ บริษัทซอยฮะอินเตอร์กรุ๊ป จุดกำเนิดนะคะ หรือความคิดที่จะเอาตู้มาลงนะคะ เนื่องจากว่าบริษัทเราอะค่ะ อยู่ค่อนข้างไกลร้านขายของร้านอาหารนะคะ ถ้าจะออกไปทีก็คือใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน แล้วพนักงานนะคะ เราทำงานเหนื่อยอากาศร้อนไม่มีน้ำให้บริการนะคะ ก็เลยมีความคิดที่ว่าปรึกษาผู้บริหารขอนำตู้กดน้ำตู้กดสินค้าอัตโนมัติมาตั้ง ก็เลยได้เลือกเป็นบริษัท SUN Vending ไปค่ะ หลังจากที่มีการติดตั้งตู้นะคะ รู้สึกว่าพนักงานรู้สึกสะดวกสบายค่ะ สามารถเดินมากดได้ตลอดเวลา เพราะด้วยความที่บริษัทเรามันจะไม่มีเวลาพักค่ะ คือพนักงานสามารถเดินได้ทั้งวัน เขาก็จะมีการมากดไม่ว่าจะเป็นน้ำขนมเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพนักงานที่ทำโอทีช่วง5โมงเย็นถึง2ทุ่ม ก็จะหาอะไรกินค่อนข้างยาก เขาก็จะมากดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมกรอบๆแล้วก็น้ำอัดลมเย็นๆค่ะ ณ ตอนนี้มีแผนตั้งตู้เพิ่มค่ะ เนื่องจากว่าพื้นที่คลังข้างหลังของเราสร้างใหม่ แล้วก็มีโรงอาหารโรงที่ 2 เพิ่มขึ้นค่ะ มีแผนว่าจะตั้งประมาณ 3 ตู้ค่ะก็ขอเชิญชวนบริษัทอื่นๆนะคะ ให้มาติดตั้งตู้ SUN Vending เหมือนบริษัทซอยฮะอินเตอร์กรุ๊ปนะคะ เนื่องจากให้ความสะดวกสบายแก่พนักงานค่ะ แล้วก็สินค้าคุณภาพดี ราคาเทียบเท่ากับเราไปเลยค่ะ เราไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง สามารถกดที่บริษัทของท่านได้เลย